เอาตื่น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 ขึ้นมาพร้อมที่จะทำงานกันแล้วสำหรับคนกลางคืนทั้งหลายนะครับที่ทำงานกลางคืนเรื่อยไปจนถึงเช้าเนี่ยนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าความฝันของท่านการเรียกร้องของท่านนะฮะในการที่จะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลทั้งคนกลางคืนแล้วก็คนกลางวันด้วยล่ะแต่ว่าทำงานเกี่ยวกับประเภทนักร้องนักดนตรีแต่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่กลางคืนกันมากกว่าเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมเขาเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็สมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงคือรายละเอียดเป็นแบบนี้ <coughs> อ่ะคราวนี้ฟังนะฮะ คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเนื่องจากพอปิดเมืองปั๊บเนี่ยกิจการบันเทิงเนี่ยไปก่อนเลย แล้วก็ต้องยอมรับว่าบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลานๆทั้งหลายที่อยู่ในวงการนี้เนี่ยออกมาเรียกร้องกันเนื่องจากเขาได้รับผลกระทบแล้วเขานั้นไม่มีสวัสดิการอะไรรองรับเลยเพราะว่า เขาไม่ได้สังกัดอะไรเลยพูดง่ายๆคือเขาเป็นฟรีแลนซ์นะครับ คราวนี้ผู้ที่มีอาชีพอิสระทั้งหลายเกี่ยวกับวงการบันเทิงก็ต้องการที่จะได้บางอย่างเยียวยาแต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าสิ่งที่จะเยียวยานั้นคุณต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคมเสียก่อนเรามาดูการรายละเอียดเป็นแบบนี้ครับจ่ายเงินเยียวยานักร้องนักดนตรี ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ที่จะถึงนี้จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วไม่ต้องรอนานครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินว่ารัฐมนตรีนั้นได้มีการพูดคุยกับท่านนายกแล้ว ยี่สิบเก้า ธันวาคมคือก่อนที่จะปีใหม่จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาทันทีงวดแรกขอท่านละ ห้าพัน บาทก่อนก็ยังดีผมใช้คำนี้นะก็ยังดีกว่าไม่ได้ ท่านละ ห้าพัน บาทจ่ายผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกไว้กับพร้อมเพย์แต่คราวนี้เรื่องที่มันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนั่นก็คือคุณจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ ขออภัยท่านท่านทั้งหลายนั้นไม่ได้เข้าเลยทั้งสามมาตรา คือไม่ได้เป็นผู้ประกันตนเลย คราวนี้ก็ไม่ต้องตกใจกันวิธีการสมัครเดี๋ยวผมจะบอกให้ทิ้งท้ายนะฮะ ถ้าท่านทำงานในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะและเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจบันเทิงที่ได้รับผลกระทบท่านจะได้ตามนี้คราวนี้เรามาดูกันคุณผู้ชมครับ เอ่อต้องบอกแบบนี้ฮะนอกเหนือจากนักร้องนักดนตรีแล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าหมายความรวมถึงลิเก หมายความรวมถึงงานของการแสดงทุกประเภทเลยนะฮะหรือจะเป็นตลกที่แสดงตามเวทีต่างๆได้รับเยียวยาหมด เบื้องต้นจ่ายก่อน สองหมื่น คน แล้วจะเร่งให้ครบ หนึ่งแสน คนตามที่ลงทะเบียนไว้กับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย แล้วครอบคลุมศิลปะการแสดงอื่นๆทั้งหมดด้วยเดี๋ยวคนจะคิดว่านักร้องตามผับเท่านั้นไม่ใช่นะครับแล้วจะโอนเงินเสร็จไม่เกินมีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นี่ครับ คนตกหล่นนะจะได้รับการเยียวยาด้วยนะฮะจ่ายเงินเยียวยารอบสองจ่ายไม่เกินสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือกลุ่มผู้ประกันตนรายใหม่ผู้ประกันตนรายใหม่นั้นต้องสมัครแล้วก็ชำระเงินเป็นผู้ประกันตนไม่ได้แพงมากครับภายในสิบสี่มกราคมปีหน้าให้โอกาสให้โอกาสได้ลงทะเบียนกันนะฮะ สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่รับรองภายในยี่สิบแปดมกราคมปีหน้าแล้วเยียวยารอบสามผมบอกไปแล้วนะฮะจะสิ้นสุดในปีหน้าตอนเดือนมีนาคมอ้าวคราวนี้ไฮไลท์อยู่ตรงไหน ผมบอกแล้วครับว่าทุกคนที่จะได้ท่านต้องเข้าไปอยู่ในระบบประกันตนก่อน วิธีที่ท่านท่านไม่ต้องตกใจท่านไม่เคยทำงานที่ไหนเลยก็ไม่ต้องตกใจเพราะท่านสมัครได้นั่นคือผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบ สี่สิบคือทั่วประเทศ ที่เป็นคนทำงานไม่เคยสังกัดที่ไหนไม่เคยเป็นพนักงานบริษัทสมัครเป็นผู้ประกันตนได้วิธีการมีดังต่อไปนี้หนึ่งเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมครับนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเข้าไปที่เมนูระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ วิธีการที่สองคือโทรไปที่สายด่วนกระทรวงแรงงานเบอร์หนึ่งห้าศูนย์หก วิธีที่สามคือหาหน่วยบริการคือเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น ธนาคารเพื่อเกษตรเพื่อการธนาคารสหกรณ์ธกสอ่ะธนาคารการเกษตรเพื่อสหกรณ์การเกษตรโอ้ยทำไมชื่อยาวจังนะแล้วก็บิ๊กซีฮะแล้วก็สมัครได้ที่ประกันสังคมแบบ walk in เข้าไปเลยคือกรุงเทพมหานครพื้นที่พื้นที่จังหวัดแล้วก็สาขาต่างๆรวมถึงผ่านทางเครือข่ายประกันสังคมใครก็ตามที่มีสมาร์ทโฟนผมเชื่อว่าเข้าไปที่เว็บไซต์คือวิธีที่หนึ่งจะดีที่สุดอย่าลืมครับลงทะเบียนกันแล้วเยียวยากัน ห้าพัน บาทอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ แล้วก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อลงทะเบียนเมื่อได้รับเงินเยียวยาแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือฉีดวัคซีนกันแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐจัดไว้จะได้ไม่ต้องกลับมาติดอีกแล้วก็ยืดระยะเวลาการปิดสถานบันเทิงไปอีกแบบนี้คงไม่มีใครอยากจะให้เป็นทั้งหมดคือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ
อืม
อืม
เห็นใจผู้ประกอบการกลางคืนนะโดยเฉพาะนักดนตรีเนี่ยเกือบเกือบจะสองปีแล้วอ่ะ
ฮะ โอ้ ใช่
ใช
เขาไม่มีงาน่ทำอ่ะ
ครับ ใช่
อืม
เออ
เอาเนี่ยก็ลงทะเบียนกันแล้วก็อย่างน้อย ห้าพัน บาทผมเชื่อว่าคือแม้ว่าเงินมันอาจจะไม่เพียงพอต่อสิ่งที่สูญเสียมาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ